สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะ ตัวแจกฟรีก็มาจนได้นะในกิจกรรมยิงจุดโทษนะ นั่นก็คือเอเดนอาซาฮะ นี่ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ โอเคฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
ที่จะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
เอเดนอาซาร่างนี้ฮะก็จะเป็นร่างถูดด้านนะ ก็จะเป็นตอนย้ายไปไลอันเรียลมาดริดนะ ตอนปี 2019-2020 นะ ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะพูดตรงนะนั่งอยู่ตูดด้านครับเจ็บนั่นเองนะเล่นไปประเดียวเจ็บเล่นไปประเดียวเจ็บนะเท่าที่ผมจำได้นะ สำหรับเอเดนอาซาร่างนี้นะ ก็ถือว่าถ้าตอนอยู่เชลซีนี่โหดเลยนะถ้ามาร่างนั้นนะ ก็มาดูสไตล์ปีกมากมายผลงานก็จะปีกริมเส้นจ๋าๆเลยนะถ้ามีโอกาสตัดเลี้ยงเข้าในได้เขาก็จะตัดเป็นบางโอกาสนะ ก็ตามนี้เลย ก็จะอยู่ริมเส้นนะสำหรับคนที่ชอบเล่นริมเส้นนะ ส่วน สไตล์การเล่น AI ก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็จะมีวิ่งตัดเข้าในบุกเร็วปานกระสุนแหมชื่อ Spinning Bullet นะ แล้วก็จอมหลอกล่อ โอเคฮะมาดู stat ฮะ เรตติ้งก็อยู่ราวๆที่ 102 นะ ตอนนี้สูงสุดแค่อยู่ที่ 102 นะ การรับรู้ในเกมบุกก็อยู่ที่ 91 หรือ Attack Awareness นะ อยู่ที่ 91 ควบคุมบอลหรือว่า ball control อยู่ที่ 98 นะอันนี้บวก boost แล้วนะ แล้วการเลี้ยงบอลอยู่ที่ 98 บอลติดเท้าอยู่ที่ 96 การจ่ายบอลเลียดกับพื้นอยู่ที่ 86 การจ่ายบอลโด่งอยู่ที่ 83 ก็ถือว่าพอยกข้ามฟากอะไรได้อะนะ การโหม่งนี่ไม่ต้องไปนับนะ แล้วก็การยิงลูกตั้งเตะนี่ก็อยู่ที่ 75 ลูกโค้งอยู่ที่ 80 ก็ มันไม่โค้งหรอกนะ ดูทรงแล้วนะ ความเร็วฮะก็แน่นอนฮะอยู่ที่ 85 นี้บวก boost ของโค้ชด้วยนะ แล้วก็การเร่งความเร็วอยู่ที่ 88 พลังการเตะอยู่ที่ 88 นี่การกระโดดอยู่ที่ 61 คงไม่มีใครไปโหม่งนะ เอาอาซาไปโหม่งนะ แล้วก็การปราทะหรือ physical อยู่ที่ 67 การทรงตัวหรือ balance ฮะอยู่ที่ 94 stamina หรือพลังงานอยู่ที่ 82 ก็ถือว่า พอใช้ได้ ส่วน ลักษณะเฉพาะตัวการใช้เท้าข้างไม่ถนัดเป็นครั้งคราว ความแม่นยำข้างไม่ถนัดสูงมาก ฟอร์มการเล่นฮะไม่คงเส้นคงวา แล้วก็ความต้านทานการเจ็บคือต่ำฮะ คือว่าสมัยนั้นน่ะเอเดนอาซาฮะลงเป็นเจ็บนะ ลงได้บางสิวที่เจ็บแล้วนะแทบจะไม่ได้เล่นนะนั่งจะตูดด้านนะ ในส่วน boost ฮะก็จะมี2 boost นะ boost ที่เขาแถมมาให้เลยก็จะเป็นเครื่องบุกโจมตีนะก็จะเน้น ไปที่พวก ball control อะไรพวกนั้นนะ ส่วน boost ที่ผมแนะนำเลยนะฮะก็ต้องเป็น boost นี้ฮะการเลี้ยงบอลนะ เพราะว่าเอเดนอาซาจะเด่นในทางเรื่องของการเลี้ยงบอลนะ มันก็จะไป boost เรื่องการเลี้ยงบอลบอลติดเท้าอะไรพวกนี้นะ ผมแนะนำเลยนะ ส่วน skill ฮะก็จะมี double touch แล้วก็อื่นๆมา แล้วก็ ควบคุมบอลด้วยฝ่าเท้าก็คึงบอลนะแล้วก็ตอกส้นนะ แล้วก็จ่ายบอลจังหวะเดียว จ่ายบอลทะลุช่อง ลูกปั่นไส้ก้อย แล้วก็จ่ายแม่นยำทุกท่วงท่าหรือ Phenomenal Pass นะ แล้วก็มือวางยิงจุดโทษด้วย ก็ถือว่า เอาเรื่องนะสำหรับ skill นะ โอเคฮะ โดย ส่วนตัวฮะผมก็จะเล่นตรงที่มันตรงตำแหน่งก่อนแล้วกันนะ นั่นคือเอเดนอาซาก็จะเล่นตรงปีกเลย ในส่วนของสูตรอัพผมก็จะอัพเป็น auto นะรู้สึกว่า auto มันจะ ดีกว่านะโดยส่วนตัวผมนะ แล้วก็โดยตำแหน่งฮะผมก็จับเอเดนอาซามาเล่นตรงนี้เลยนะ นี่จะหุบเข้าในนิดนึงนะ ไว้คอยโต้กับทำที่1-2อะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคฮะเพื่อการเสียเวลาเราไปดูรีวิวเอเดนอาซาใน โหมด PVP กันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด PVP เรียบร้อยแล้ว บอลอยู่ที่โรดี้ออกข้างมาโทนี่ดาม มิเกล เอเดนอาซา เลี้ยงเข้ามาฮะ จุดเด่นของเอเดนอาซาร่างนี้นะก็จะเป็นการเลี้ยงซะส่วนใหญ่นะ speed ก็ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่จะไปวิ่งแบบมาใส่วิ่งฉีกเลยก็ไม่ได้นะ ก็ต้องเป็นพวกการเลี้ยงพวกหุ่นพวก balance อะไรพวกเนี้ยนี่ฮะสังเกตอ่ะอย่าไปทำให้ดูนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม แย่งบอลยากนะ นี่เอเดนอาซา ไรอัน ทำที่1-2ก็ซองเงินมีแล้วก็สับลูกนี้ชนเสาฮะ บอลอยู่ที่ เอเดนอาซา เจอกับโอ้โหริเวชิลูไม่ทันแน่นอนฮะ ตัวเล็กกว่า ไลอันแท็กอยู่ฮะ อยู่ที่ โรดี้ ออกข้างมามิคาเอล เอเดนอาซาส่งให้มิคาเอลซินแวต โยกมาลูกนี้ให้โอเวชิรูไม่ได้ ยังเก็บบอลได้อยู่ฮะไรอัน ออกข้างมาคายวอลเกอร์ พยายามทำชี้1-2หาโอกาสไปเรื่อยเอเดนนิโคครับแหมจำชื่อผิด เอเดนอาซาปึ๊บปึ๊บ สวยลูกนี้เกือบทะลุ ทำไมเซนเตอร์มันขึ้นมาสูงจังนะ เรากด defense แล้วนะ เอเดนอาซายังได้บอลอยู่ นิโควิล่าเอเดนอาซามาขอซับหน่อยลูกนี้ ไม่ตรงกรอบฮะลุยจิบุฟฟอนจะเป็นคนเตะขึ้นมา เตะขึ้นมา บอลอยู่ที่โรดี้ ออกข้างมาโรโตคาร์ลอส แทงมาลูกนี้ยังติดนะรอยอัน ซองฮึงมินออกข้างมานิโค เจอตัดได้ฮะกุนเด้บอลอยู่ที่ราอูล เน็ตเป็นอะไรช่วงนี้ขนาดผมใช้ Wi-Fi นะยังสะดุดอยู่นะ เอาอีกแล้วฮะ แหมเป็นอะไรไม่รู้นะ โอเคดักได้สวยไควอลเกอร์ นิโคแทงมาลูกนี้ให้เอเดนาซาแต่ว่าวิ่งฉีกไม่ได้แน่นอนฮะ speed ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ บอลอยู่ที่เอเดนาซา นิโคปึ๊บปึ๊บจะทำชิ้น1-2ไม่ได้โอเคยังได้บอลอยู่แทงมาลูกนี้สวยให้นิ โคเวล่าเรียบร้อยฮะ ขึ้นนำไปแล้วฮะ1-0จากนิโคเวล่านะเป็นการ assist ของเอเดนาซานี่ skill การจ่ายฮะของเอเดนาซาฮะใครว่าไม่สำคัญนะ โอเคฮะบอลอยู่ที่เอเดนาซา โรดี้ตัดได้บอลอยู่ที่ไรอัน ก็พยายามต่อบอลไปเรื่อยฮะ แน่นอนฮะหลังเราก็รั่ว หลังเขาก็ต้องรั่วเหมือนกันนะ ไปคิดอะไรมากฮะ สะดุดอีกแล้ว เป็นอะไรฮะขนาดใช้ Wi-Fi นะ เน็ตยังกระตุกนะแทบร้องไห้นะ ก็นะอย่าคงเขาคงต้องแก้ไขแล้วนะ ไปที่เอเดนาซาเอาอยู่ฮะโทนี่ดำ เจอแท็กอยู่ฮะบอลอยู่ที่ราอูล ดักสวยฮะโรดี้ แทงมาลูกนี้แล้วก็จบครึ่งแรกไปฮะทีมเราก็ยังนำอยู่นะ 1-0 โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อ บอลอยู่ที่ดาวิดบิยาออกข้างมาเอเดนาซา ดักได้สวยให้ไรอัน แทงมาลูกนี้แหม โรดี้ดักสวยโอ้โหกระตุกอีกแล้วโอ้โหใจแทบจะขาดฮะ เอ้ยมันเป็นเฉพาะโหมด PVP นะแต่ว่าไปลงแรงในปกตินะ ผมก็งงตรงนี้เหมือนกันนะบอลอยู่ที่เอเดนาซาฮะ ยึกยักยักหนึ่งจังหวะกระชากมาแล้วก็ยกมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยฮะ โอ้ยขี้รู นี่ เอเดนาซาฮะเด่นเรื่องนี้ฮะการจ่ายบอลการยกบอลนี่เด่นเลยฮะนะใครจะมาเปิดบ่งหรืออะไรนี่ให้ ใช้ตรงกดพลาดแล้วก็กดลากขึ้นนะเบาๆนะเรียบร้อยฮะ โอ้โหเอาไปอยู่ให้เดนาซากระตุกอีกอ้าว ปึ๊บปึ๊บโอ้ย โหดเกินฮะ โหดเกินไปแล้วฮะเอาไม่อยู่ฮะ แหมลูกนี้โทนี่ดำนะเมื่อกี้สกัดได้ไม่สกัดนะแต่ว่าช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะช่วงนี้ทำเข้าประตูตัวเองบ่อยเหลือเกินนะ ลูกง่ายๆเนี่ยปัดเข้าหมดเลยนะ บอลอยู่ที่เนย์มาร์ มิเกลซิลวาออกข้างมาเอเดนอาซา เห็นแล้วก็จ่ายสิครับลูกนี้มาแล้วฮะเอเดนอาซาเอเดนอาซาเจอกับโรดี้แต่ว่า speed ไม่หนีห่างนะ โอ้โหจ่ายมาลูกนี้ อุตส่าห์ชมหยกๆครับว่าจ่ายบอลดีนะแต่ว่าจ่ายให้มิเกลซินแวนลูกนี้แทบร้องไห้ฮะ ออกข้างมา อยู่ที่เอเดนอาซา
Clear that the tone of this game has changed markedly within the last few moments.
พยายามจะ เอาให้ อยู่นะโอริชิรู
Well, it has, because the deficit has now been halved, Peter, and
โอริชิ รูกระตุกอีก แล้ว จะยก หรือเปล่าโอ้โหเสียพลาด ฮะ
because of that, it seems to have
เอาอยู่ฮะไร อัน
developed into some sort of shock for them, and it's going to be very interesting to see how they can take it on from here.
แต่ก็ เจอโรดี้ตัด ได้ ลาวูน ลูมิเก้ ดักได้สวย
Italy appear to be happy to let their front players stay up front all the time.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มิเกลซินวาส
Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for the counter-attack.
จากกลางมานิโคเม ล่า ขอต่อส้
It's plain and simple.
น โอ้ยแทบร้องไห้ส่งลูกเมื่อกี้ แม่เดี๋ยวก็ต้องนะเมื่อกี้ว่าจะใช้ skill ตอกส้นนะแต่ว่ามันแฉะออกข้างนะแทบร้องเลยนะ
Neymar.
โอเคบอลอยู่ที่ดาวิดมิยา
Out towards the flank.
ออกข้างมาฮะโรเบโตคาร์ลอสยกมาลูกนี้เอาอีกแล้วฮะ
That's a cute ball. That's exactly what they need to keep doing.
อยากจะตีมือ จริงๆฮะ
Carry on plugging away and eventually you might just get that little break.
บอล อยู่ที่ เอเดนอา ซาดวล
And looking a whole lot more urgent now.
กับริชิรู เอาให้อยู่ฮะสวยฮะ
Well, the question now is whether they can sustain it.
ริชิรู ออกข้างมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแผ่มาลูกนี้สวยฮะให้เอเดนอาซา เอเดนอาซาจะทำไงสะดุดอีกแล้ว
Italy really might just end up kicking themselves after that.
ฮะ ปึ๊บปึ๊บยกยักหนึ่ง ทีแล้วก็ ยกจังหวะนี้ไม่ได้ฮะ
That could well have been it.
โอเคฮะนางย่ายเป็นลูกทุ่มอยู่
Ball is over the line.
แม่ ถ้าเล่นหมดลงแรงเนี่ยมันลื่นลื่นนะแต่พอมาโหมด PVP นะจะทำคลิปสักหน่อยนะ สะดุดเอาสะดุดเอานะแทบร้องนะ เอาฮะ กุนเดดักได้ราวูนยกมาลูกนี้
Oh, he's enjoyed that.
เนมา
He evidently loves the contest.
โอ้ยแทบร้องไห้ฮะแบบนี้โทนี่ดำต้องเอาอยู่
It could be in here.
เอเดนอาซา
Great chance!
ยังติดบล็อกอยู่ฮะ โชคดีก็ออกไปด้วย
Now that is commitment to the cause.
เตะยาวฮะ เปิดให้
Not the best distribution from the keeper.
ยกมาลูกนี้
Ambitious ball here. Van Dijk calmly anticipates.
คิดอะไรไม่ออกเตะที่อย่างเดียวครับตอนนี้เน็ตก็ไม่ดีฮะ
And it's Pedri.
ทำเกมก็ไม่ได้โอ้แทบจะ ร้องไห้เมื่อไหร่จะ
Not much time now for anything fresh to happen, I think.
อัปเดตสักทีฮะ วันอยู่ที่เปรดี้ฮะเอดินาซา ของเราออกแล้ว
He is through here.
นะ มิเกลซิน แวส
Gets into some space.
ยกมาลูกนี้แหม
Chiang Rai nearly finished it off there, but now it's a case of waiting for the whistle.
อย่างข้อ มือหลุยจีบุฟฟอน พยายามจะดักบอลอยู่ฮะเอดินาซา
Now is this the final assault?
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
Hazard. Lovely feet.
เอาให้อยู่ฮะ
He has found the way through.
โอ้ย โอ้ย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 
This could be their final throw of the dice.
โอเค เสียลูกเตะมุมฮะทดเวลาก็เกินมาแล้วนะครึ่งนาทีนะ
All hands on deck for this one.
เนย์มาร์อยู่คนเปิดนะ เปิดมาลูกนี้มงเที่ยงมาได้
A reprieve for the time being.
บอลอยู่ที่เจมี่วอร์ดี้แล้วก็ หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ2-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับการรีวิวเอเดนอาซานะที่ค่าพลังก็จะเด่นในเรื่องของการเลี้ยงบอลแล้วก็การจ่ายบอลที่มี
So that's it.
skill พิเศษนั่นคือ Phenomenal Pass แถมมาด้วยนะจ่ายทุกท่วงท่าก็ผมก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่า skill นี้มันสำคัญยังไงนะก็ถือว่าโหดเอาเรื่องนะแต่ว่าใครจะเอาแบบไปกระชากลากเลื้อยแล้วไปยิงอะไรพวกนี้ผม คิดว่าต้องเป็นคนที่ต้องเก่งพอสมควรนะ skill ต้องได้นะ เพราะว่า speed ต้น speed ปลายของเอเดนฮาซาร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เป็นร่างตูดด้านนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ